สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาดูรถพ่วงข้างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถพ่วงข้างนะครับแนะนำที่นี่นะครับผม นี่จะเป็นรถขายกาแฟสดนะครับอันนี้ออกแบบตามใจลูกค้านะครับผม ลูกค้าสั่งแบบไหนได้แบบนั้นนะครับเลือกแบบด้วยตัวเองนะครับผม อันนี้จะเป็นรถขายกาแฟนะครับเป็นกาแฟสดนะครับผม รูปแบบทางร้านสไตล์ทางร้านประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นรถแบบสีดำนะครับสีดำทั้งคันนะครับมีแค่แผ่นสแตนเลสเท่านั้นเองนะครับ รูปแบบโดยรวมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตัวรถเริ่มต้นนะครับเราก็จะให้ล้อแม็กโช้คหนึ่งคู่อยู่แล้วนะครับ ส่วนการต่อเติมหน้าท้ายขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเจ้านี้ก็สั่งปิดแผ่นเป็นรั้วนะครับแบบนี้เลยตัวนี้เขาก็ไว้เก็บของนะครับ ชุดเก็บของด้านหน้านะครับก็สำหรับโต๊ะเก้าอี้พวกนี้นะครับ ก็คือให้ลูกค้านั่ง กินได้เลยนะครับ รูปแบบสไตล์ประมาณนี้เลยนะครับผม ดูรายละเอียดกันดูนะครับ รูปแบบประมาณนี้โช้คเราให้ล้อแม็กทุกคันนะครับ โช้คหนึ่งคู่ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นปีกพับขึ้นมานะครับเป็นเคาน์เตอร์หน้านะครับ พับเก็บได้นะครับเวลาเราขับเราพับเก็บได้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ หลังคาจะเป็นผ้าใบนะครับเลือกสีได้เลยนะครับเจ้านี้สั่งเป็นสีดำทั้งคันนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะครับด้านท้าย ตัวนี้ก็ไว้ใส่ กระติกน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งของลูกค้าก็สไตล์ก็จะประมาณนี้นะครับ สายแคมปิ้งนะครับ ประมาณนี้เลยนี่นะครับลูกค้านำรถมอเตอร์ไซค์มา ทางร้านก็จะติดตั้งให้นะครับ นี่คือชุดการติดตั้งรถของเรานะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ด้านในนะครับเรามีที่เก็บของให้ลูกค้านะครับสองฝั่งนะครับผม ประตูก็เลื่อนได้สองฝั่ง ประมาณนี้นะครับ จะเลือกเอาฝั่งท้ายแล้วก็เปิดมาให้สุดหยิบของฝั่งท้ายได้เลยนะครับข้างในเป็นเนื้อสแตนเลสนะครับ ฝั่งนี้ก็ปิดได้นะครับถ้าเราจะล็อกของเราก็รูดมาแค่บานเดียวนะครับ ฝั่งนี้ ล็อกของเก็บของได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นพื้นเรียบนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะเอาเครื่องชงกาแฟพวกนี้มานะครับ เราก็จะมาล็อกของกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวด้านบนนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเป็นปิดทึบนะครับปิดทึบ ด้านในก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเป็นเนื้อแผ่นสแตนเลสนะครับโครงสร้างจะเป็นเหล็กนะครับผม โครงสร้างหลังคาเป็นเหล็กนะครับเสาหลังคาสแตนเลสผสมประสานนะครับผม รูปแบบสไตล์ทางร้านประมาณนี้เลยนะครับ สั่งได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับช่างก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะขายอะไรนะครับ ส้มตำไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีทุกการขายนะครับ ลูกค้าเลือกแบบได้ด้วยตัวเองนะครับรถไม่ใช่รถช่างนะครับเป็นรถลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องเป็นคนเลือกแบบด้วยตัวเองนะครับ งานทางร้านจะเป็นงานสั่งทำนะครับจะไม่มีวางขายตามหน้าร้านนะครับ รถทุกคันที่ถ่ายคลิปไปมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกค้าต้องมาสั่งกับช่างที่ร้านนะครับคุยรายละเอียดกันดูนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับก็โทรติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ รถเราจะสตาร์ทเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม รถเราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนการต่อเติมขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าจะพอแค่ไหนตามงบที่เรามีนะครับ ราคาเริ่มต้นก็คือขายของได้เลยนะครับเสร็จพร้อมขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรนะครับ พร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับส่วนการต่อเติมก็ขึ้นอยู่กับตัวลูกค้านะครับ ส่วนคันนี้นะครับคันนี้กันศาสตร์สี่ข้างเลยลูกค้าสั่งต่อเติมนะครับจบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับจาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ลูกค้าจัด ต่อเติมไปเรื่อยนะครับ ก็จบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อยู่ที่งบเรานะครับงบไม่พอเราก็เอาแค่สตาร์ทเริ่มต้นไปดูก่อน เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะขายของได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมาเอารถ ราคาแพงนะครับเอาแค่ราคาเริ่มต้นไปดูก่อนนะครับ ขายดีเมื่อไหร่นะครับขายดีเมื่อไหร่กลับมาต่อเติมเพิ่มได้นะครับ ทางร้านยินดีให้บริการครับผม โอเคครับสำหรับท่านใดชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ